วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูอีกร้านหนึ่งนะครับผมร้านด้านหลังผมนี้เรียกว่าร้าน Trader Joe's นะครับวันนี้ผมก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผมแล้วก็ในจุดข้างหลังของผมตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีรถเข็นออกมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมีพนักงานเนี่ยทำความสะอาดโดยจะทำการ clean รถให้กับลูกค้าหรือ customer ที่มาใช้บริการนะครับผมทุกครั้งและทุกคนด้วยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าที่นี่จะไม่สะอาดอีกทั้งบริการก็ยังเป็นกันเองด้วยนะครับ
โจ คูรอมเบ หรือ Trader Joe's คือผู้ก่อตั้งเริ่มต้นจากการเป็นร้านสะดวกซื้อ ชื่อ Pronto Market ในปี พศหนึ่งเก้าห้าแปด ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น Trader Joe's ในปัจจุบัน ในปี พศ สองพันสิบเจ็ด
อันไหนอันนี้
Trader Joe's มีร้านค้า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่ง
อันนี้ไม่มี
ใน สี่สิบสาม รัฐของสหรัฐอเมริกา และมีกำไรต่อปีถึง แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีสินค้าวางบนเชลฟ์ไม่ถึง สี่พัน รายการ ใน ยี่สิบ ปีต่อมา Trader Joe's สร้างภาพลักษณ์ด้วยวิธีแตกต่างจากคนอื่น ร้านของเขาสะท้อนถึงความรักที่มีต่อวัฒนธรรมชายทะเลของเกาะฮาวาย ด้วยผนังร้านที่ตกแต่งด้วยไม้ซีดรา
มีขายต้นเบซิลด้วย
และพนักงานยังสวมเสื้อฮาวายเท่ๆ
ขายเป็นต้นเลยให้เอากลับบ้าน
และเหนือสิ่งอื่นใด เขานำสินค้าคุณภาพเยี่ยม
ตรงนี้รอต่อแถวก็จะจ่ายตังค์ครับ
และแปลกใหม่ หายากมานำเสนอให้ลูกค้าควบคู่ไปกับแบรนด์ของสินค้าตัวเองที่ราคาไม่แพง
ระหว่างทางก็จะมีขนมหวานให้ซื้อกิน
Trader Joe's ได้สร้างระบบร้านค้าที่ไม่ซับซ้อน
เต็มไปหมด
ไม่มีส่วนลด ไม่มีการสะสมคะแนน หรือระบบสมาชิกใดๆ และด้วยชนิดของสินค้าที่มีจำกัด
ปิดสองทุ่มนะครับทุกวันเลย
ทำให้ทางร้านสามารถกดราคาซื้อ
น้ำอะไรไม่รู้คัมบูชา
จากซัพพลายเออร์ในราคาที่ถูกลง เมื่อสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก
น้ำคัมบูชาคืออะไรวะ
และสามารถเก็บสินค้าที่ไม่ได้รับความนิยมออกจากชั้นวางสินค้าได้อย่างรวดเร็ว และด้วยการสร้างความแตกต่างจากร้านทั่วไป การ์ตูนที่สร้างอารมณ์ขัน เมนูอาหารแปลกๆ สินค้าที่จัดแสดงพิเศษ ล้วนเป็นเรื่องราวที่ชวนให้ติดตาม ด้วยเหตุนี้ผมจึงสรุปได้ว่า Trader Joe's มีสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาน่าคบหา จึงไม่แปลกเลยที่จะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วถ้าอยากติดตามผมก็กดกระดิ่งได้เลยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในครั้งหน้านะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าในบอสตันมีอะไรบ้าง สามารถกดติดตามผม แล้วก็กลับไปดูในคลิปเก่าๆ หรือรอชมในคลิปใหม่ครั้งหน้าได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย